สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NOTBOONCHU ด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาอยู่กับรายการติ๊ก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  ตอก EP ที่ 6 แล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูคลิปวิดีโอผมก็อย่าลืมไปดูในช่องผมด้วยนะครับผม มีวิดีโอหลากหลายมากมายเลยนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาทำ reaction ใน TikTok กันนะครับ ว่าจะมีคลิปแบบไหนบ้าง เพื่อนๆอย่าลืม ไปติดตามกันดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เราไปดูกันเลยครับผม ไป เอาละครับ เรามาอยู่กับคลิปแรกกันเลยนะครับผม ไปดูกัน โอ้ย ไม่ขำนะ ผมขำไม่ออกนะ คลิปนี้ โอ้ย ใครมาวางไว้เกะกะจริงๆ ดูครับ เจ็บแทน เจ็บแทนเลย จุก เราไปดูคลิปต่อไปกันเลยครับ บอกให้ใส่หน้ากากไง ไปดูกัน
ये लगाएगा मुंह पे। इधर
ต้องรีบใส่ไม่งั้นมันตก
निकल निकल जा, निकल जा।
จริงนะ
मेरा है ये लगाएगा मुंह पे। इधर
บอกว่า
मोबाइल ले, निकल निकल जा, निकल जा।
โอ้ย ช่วยกันใส่หน้ากากนะครับ นะ จะได้ไม่ติด เรามาดูคลิปต่อไปกันเลยครับ เป็นการ น่าจะเกี่ยวกับ iPhone นะครับผม
อย่างที่ทราบกันนะคะว่า iPhone เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนรุ่นอยู่เสมอแต่
ใช่แล้วครับ โอ้
ยังไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
จริงเลย เอาจริงเลย นั่นมัน iPhone ไปเทียบอะไรกับลุงยุทธเขาไม่ได้หรอก เราไปดูกับคลิปต่อไปกันเลยครับผม วางแผนดีมีชัยไปฝากครึ่งแน่นอนนะครับผม ไป คำนวณแล้ว ต้องไป ไป เอา เดี๋ยว พี่คำนวณทำไมครับ โอ้โห พี่คำนวณทำไม เราไปดูคลิปต่อไปกันเลยครับ ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะใช้ได้ โอ้โห ถามจริง ใครจะกล้าข้าม ถามจริงเหอะ แม่ ใครจะกล้าข้ามครับผม ข้ามได้ผมให้20โอเคครับ ก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรายการติ๊ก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 ตอก EP ที่ 6 นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel NOTBOONCHU ด้วยนะครับผม Channel ผมยังมีคลิปวิดีโอหลากหลายให้เพื่อนๆได้ติดตามกันด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย